สวัสดีค่ะพี่ๆ น้องชื่อมุกดานะคะ จริงๆแล้วน้องก็ไม่ใช่น้องแล้วนะคะ น้องอายุสามสิบเอ็ด น้องสามารถเป็นพี่ใครๆได้หลายๆคนแล้ว แต่งมาหลายปีแล้ว แต่งแล้วเลิก เลิกแล้วแต่ง แต่น้องก็แต่งงานกับสามีทุกคนนะคะ เรียกว่าถ้าใครอยากจะได้น้องเป็นเมีย ก็ต้องแต่งงานให้น้องก่อน น้องถึงจะยอมมีอะไรด้วย อันนี้เรียกว่าเป็นอคติประจำตัวของน้องเลยนะคะ และน้องก็อยากให้สาวๆทุกคนยึดถือคติแบบเดียวกับน้อง เราจะได้ไม่ต้องเสียดุลการค้าให้ผู้ชายไงล่ะคะ แต่พี่ๆที่เป็นผู้ชายที่ฟังน้องอยู่อาจจะไม่ชอบ สมัยนี้เขาชอบของฟรีๆกันมากกว่า แบบนั้น ก็ไปหาเอาข้างทางเถอะค่ะ กับน้องคงไม่ได้แอมหรอกค่ะ น้องถือว่าของน้องมีคุณภาพ อยากได้ก็ต้องจับจองเป็นเจ้าของกันหน่อย ที่น้องกล้าพูดแบบนี้ เพราะน้องมีป้ายชื่อต่อท้ายว่าเป็นแม่ไม้กระดังงาลนไฟ ใครๆบอกว่าน้องเป็นคนกินสามี น้องเถียงใจขาดเลยค่ะ น้องไม่ได้กินสามี แต่สามีของน้องดันมาใจเสาะก่อนน้องไปทุกคน แต่ก็ไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนกลัวนี่คะ ทุกคนแพ้สัดส่วนน้องหมด ไม่ใช่แค่สัดส่วนที่กินขาดสาวๆรุ่นน้องแล้ว น้องยังมีความขาวที่กินขาด สนิทที่ว่าขาวเวอร์โอโมยังอาย น้องได้ความขาวมาจากไหนหรอคะ แต่ก่อนน้องก็ตัวดำค่ะ พอทำงานมีเงินเข้าหน่อย ก็สรรหาซื้อไอ้ที่ว่าเขาดี กินแล้วขาวมาใช้ ขอให้สวยไว้ก่อน คิดดูสิคะ น้องบำรุงตัวเองตั้งแต่ยังเป็นสาวรุ่น จนตอนนี้ป่าเข้าไปสามสิบกว่าแล้ว สามสิบยังแจ๋วนะคะพี่ๆ ใครไม่เชื่อก็ไปถามสามีน้องได้ แต่ถ้าเขาตอบมาจริงๆ พวกพี่ๆ น่าจะวิ่งก่อนละค่ะ เพราะแต่ละคนลาโลกกันไปหมดแล้ว มีสามีคนปัจจุบันของน้องนี่แหละค่ะ ที่ดวงแข็งมากๆ อาจเป็นเพราะว่าเขาสักทั้งตัว ตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่ไม่ได้แบบลายไปทั้งตัวแบบนั้นนะคะ แต่สักตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย มีที่หลังเขานั่นแหละค่ะ ที่เขาคุยว่าเป็นสักลงของ มีหน้าล่ะ ดวงเขาถึงแข็ง จนดวงหนูกินเขาไม่ลง ที่ดวงแข็งมากกว่าก็พ่อสามีของหนูนั่นแหละค่ะ พ่อสามีของหนูชื่อเพิ่มค่ะ พ่อเพิ่มไม่มีเมียค่ะ เมียของพ่อเพิ่มเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่เมียของพ่อเพิ่มไม่ใช่แม่ของสามีหนูนะคะ เพราะสามีหนูไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อเพิ่ม พ่อเพิ่มเลี้ยงสามีหนูมาด้วยความสงสาร สามีหนูรักพ่อเพิ่มมากๆ ทำให้หนูต้องรักพ่อเพิ่มไปด้วย สามีของหนูชื่อโอมค่ะ พี่ๆคงเดามาได้ไม่ยากว่าสามีของหนูที่ชอบการสักแบบลงคาถาอาคมนั้นคงแสบไม่เบาเลยใช่ค่ะ เขาแสบมาก เรียกได้ว่าเป็นนักเลงที่ใครๆเรียกพี่กันเลยก็ว่าได้ แล้วเพราะความแสบของพี่เขาเนี่ยแหละค่ะ เขาถึงดวงแข็งจนยังอยู่ได้ทุกวันนี้ ไม่แพ้หนูหนีเสียชีวิตไปก่อน เขาไม่ตายค่ะ แต่ก็ต้องติดคุกจากข้อหาอะไรซะอีกล่ะคะ นอกจากข้อหาค้ายา พี่โอมน่าจะโดนข้อหาหนัก ติดคุกยาวไปเลย พี่โอมกลัวว่าหนูจะมีผัวใหม่ พี่เขาก็เลยฝากหนูไว้กับพ่อ แหม ช่างฝากได้เหมาะมากๆเลยค่ะ พ่อสามีหนูน่ะ ใช่ย่อยเมื่อไหร่กันเรื่องผู้หญิง แต่สามีของหนูนั้นก็ดันมาฝากไว้กับเขา พ่อสามีหนูก็เลยต้องดูแลห่วงใยหนูเป็นพิเศษ หนูไปเยี่ยมสามีทีไร เขาจะถามทุกทีว่าพ่อดูดีไหม เขาอยากออกไปแล้ว แต่ไม่รู้จะออกไปได้เมื่อไหร่ เขาคิดถึงหนู หนูก็คิดถึงเขาค่ะ แต่ทำไงได้ล่ะคะ หนูเตือนเขาแล้ว ไม่ให้เขาทำแบบนี้ แต่เขาก็ไม่ฟัง เขาบอกว่าเขาต้องเลี้ยงลูกน้องของเขา ก็เลยต้องไปเลี้ยงกันในคุกนู่น ข้อหาแบบนี้ไม่ตายในคุก ก็คงติดจนแก่ น้องสงสารสามีค่ะ แต่ทำไงได้ น้องทำได้แค่พยายามปลอบใจเขา ไปเยี่ยมเขาเท่าที่จะทำได้ แล้วก็พูดปลอบใจ เขาว่าน้องยังรอเขาอยู่ แต่พี่ๆคะ รอไหวไหมคะ น้องเองก็อายุสามสิบกว่าแล้ว ขืนรอมีหวังแห้งเหี่ยว น้องเองก็มีได้กินหาเศษหาเลยบ้าง ตอนไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ส่วนมากก็เป็นหนุ่มๆนั่นแหละค่ะ กินง่าย คล่องคอดี แถมไม่มีปัญหาที่หลังอีก ไม่มีข้อผูกมัด น้องเองไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน เพราะว่าพี่โอมของน้องเขาเอาเงินมาฝากน้องไว้มากทีเดียวเลยค่ะ น้องถึงได้มีเงินไปส่งเสียเยี่ยมเยียนเขาได้บ่อยครั้งไงคะ น้องทำตัวเป็นภรรยาที่ดี รักและรอสามี ไปเยี่ยมเขายิ้มแย้มให้กำลังใจเขา นั่นมันหน้าฉากตรงที่เยี่ยมเขาค่ะ แต่หลังฉากนั้นไม่ต้องให้น้องเล่านะคะ ว่าผู้หญิงที่ผ่านการมีสามีแล้วอย่างน้องทำอะไรลับหลังสามีได้บ้าง ต่อให้สามีของน้องฝากน้องไว้กับพ่อตัวเองก็เถอะค่ะ ใครจะมาห้ามน้องได้ อีกอย่างน้องเองไม่ได้ทำอะไรประเจิดประเจ้อให้ใครต่อใครเอาไปนินทาได้ นอกจากมีปากหอยปากปูนั่นแหละค่ะ ที่เก็บเอาเรื่องของน้องไปฟ้องพ่อสามี จนพ่อสามีของน้องต้องมาหาน้องที่บ้าน น้องก็แต่งตัวตามภาษาของน้องนั่นแหละค่ะ แหมก็มันแก่แล้วนะคะ ก็แต่งอะไรที่มันทำให้ตัวเองกระชุ่มกระชวยบ้าง ไม่ได้คิดจะอวดใคร แต่อยู่แต่ในบ้าน พอพ่อสามีมองก็มองน้องด้วยสายตาตำหนิ น้องยกมือไหว้ แต่พ่อกลับบ่นแบบที่น้องต้องนั่งฟัง พ่อแกคงบ่นอีกยาวเกี่ยวกับพฤติกรรมของน้อง โอมันรักเรา เราควรทำตัวดีๆ มันให้เราทุกอย่าง อย่าว่าพ่อไม่รู้นะ พ่อรู้ทุกอย่าง แต่พ่อไม่พูดเท่านั้น น้องเอาแต่เงียบ ไม่โต้ตอบค่ะ โต้ตอบไปก็มีแต่เรื่องเปล่าๆ สู้เงียบดีกว่า อยากพูดก็พูดไป หมดแรงก็หยุดเอง แต่พ่อสามีน้องไม่หมดแรงง่ายๆสิคะ แกบ่นจนน้องไมเกรนขึ้น โอมมันรู้มันจะเสียใจแค่ไหนที่มีเมียเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ได้แต่งงานกันก็ว่าไปเถอะ นี่แต่งงานกันออกหน้าออกตา ชาวบ้านเขาจะคิดยังไง ผัวติดคุก แต่เมียกลับไปมั่วผู้ชาย เอาละเข้าประเด็นแล้ว น้องเริ่มนิ่งไม่ไหว มันไม่ใช่อย่างที่พ่อคิดนะคะ ทำไมจะไม่ใช่ น้องถอนใจ มุกก็แค่ไปเที่ยวแก้เหงา แก้เหงา แกจะเหงาอะไรนักหนา ผัวก็มีเงินเอาไว้ให้ใช้ อยากไปเที่ยวไปทำอะไรก็ไปสิ นี่อะไรไปหาผู้ชาย พ่อคะ พ่อกำลังดูถูกมุกนะคะ ฉันไม่ได้ดูถูก หรือเราจะเถียงว่าไม่จริง อยากให้ฉันหอบหลักฐานมาให้ดูไหม พอสามีเริ่มมีอาการโมโห น้องก็โกรธเหมือนกันค่ะพี่ๆ น้องโตแล้วนะคะ น้องโตมากแล้วด้วย ไม่ต้องมาสอนน้องก็รู้ เขาเองก็ไม่ใช่พ่อของน้อง ว่าจริงแล้ว เขาก็ไม่ใช่พ่อของสามีน้องเหมือนกัน นี่อะไรมาด่าด่ากันเปล่าๆ แบบนี้มันจะมากเกินไปแล้ว น้องแทบจะหมดความเคารพพ่อสามี บอกตรงๆค่ะว่าไม่ไหว น้องพยายามทำหน้าที่ของน้องที่ดีที่สุดแล้ว นี่อะไรมาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวกันใช้ได้เหรอคะ น้องกับพ่อสามีเลยมีปากเสียงกัน น้องเชิญพ่อสามีให้ออกจากบ้าน ทำให้พ่อเริ่มโกรธจัด พ่อตบหน้าน้อง น้องโกรธมาก น้องไปฟ้องพี่โอม จริงๆแล้วไม่อยากเอาเรื่องไม่สบายใจไปบอกหรอกค่ะ แต่มีพี่โอมคนเดียวที่จะพูดให้พ่อหยุดยุ่งกับน้องได้ พ่อไม่เคยเป็นแบบนี้นี่ มุกก็แค่ไปเที่ยว มุกเหงา ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย เดี๋ยวพี่จะพูดกับพ่อเอง พี่ต้องพูดกับพ่อจริงๆนะ ถ้าพ่อมาเยี่ยมพี่ แต่เดี๋ยวพ่อก็มาพูดอะไรใส่ร้ายมุกอีก พี่ก็รู้จักพ่อนี่ พ่อชอบมองคนในแง่ร้าย น้องดักคอสามี สามีน้องก็ดีแสนดี บอกว่าเขาจะไม่ฟังพ่อ เขาเชื่อน้อง มุกไม่ได้ทำอะไรให้พ่อไม่พอใจจริงๆใช่ไหม จริงสิพี่ หนูจะไปทำอะไร พี่คิดว่ามุกนอกใจพี่หรือไง ถ้ามุกนอกใจพี่ มุกคงไม่มาเยี่ยมพี่บ่อยขนาดนี้ มุกทิ้งพี่ไปแล้ว นี่มุกรักพี่ มุกลอยพี่ออกมา พี่โอมทำหน้าไม่ดีนัก พี่ไม่รู้เลยว่าพี่จะได้ออกเมื่อไหร่ ถ้าเป็นตามที่ตัดสินก็หลายสิบปี ท่าทางพี่โอมจะท้อแล้ว น้องสงสารพี่โอมค่ะ แต่ไม่รู้จะช่วยได้ยังไง ของแบบนี้มันช่วยกันไม่ได้จริงๆ นอกจากส่งกำลังใจไปให้ น้องไม่ได้ส่งแค่กำลังใจนะคะ แต่น้องยังส่งเงินเข้าไปให้อีกต่างหาก ทำให้พี่โอมอยู่อย่างสบาย พี่โอมฝากเงินน้อง แต่น้องไม่ได้เอาไว้ใช้คนเดียว น้องยังบริหารเงินให้พี่โอม คอยส่งเสียพี่โอม น้องว่าถ้าพี่โอมให้พ่อไปดูแลเงิน ป่านนี้เงินพี่โอมคงหมดแล้ว บอกตรงๆนะคะ น้องเริ่มไม่ชอบพ่อของพี่โอมแล้ว น้องจะไปหาเศษหาเลยบ้าง ทำไมต้องมาว่าน้องด้วย น้องเป็นคนนะคะ มีชีวิตจิตใจ น่าจะเข้าใจน้องบ้าง ถ้าน้องจริงจังกับใครก็ว่าไปอย่าง นี่น้องยังดูแลสามีน้องไม่เคยขาดตกบกพร่อง แต่พ่อดูไม่ชอบใจ พ่อโกรธมากหลังจากไปหาพี่โอม พ่อด่าว่าน้อง เรามีปากเสียงกัน พ่อคิดว่ามุกต้องทำตัวยังไง ต้องให้มุกค้างติ่งอยู่ ให้มันแห้งเหี่ยวตายไปหรือไง น้องโมโห มันไม่ไหวนี่คะ มันขาดไม่ได้เลยไงผู้ชายเนี่ย แล้วพ่อล่ะ ขาดผู้หญิงได้ไหมล่ะคะ มุกก็เหมือนกัน น้องโต้ พ่อโกรธ มุกก็โกรธค่ะ พ่อจะให้มุกทำยังไง มุกยังไม่แก่ค่ะพ่อ มุกแค่สนุกสนุก พอเริ่มโกรธ สนุกแบบนั้นมันใช้ได้เหรอ แล้วพ่อจะให้มุกไปสนุกกับใครที่ไหน พ่อถึงจะว่าใช้ได้ น้องเถียง ก็มันจริงๆนี่คะ อะไรก็ไม่ได้ นี่มันชีวิตของน้องนะคะ พ่อเพิ่มมายุ่งอะไรกับชีวิตน้องด้วย เราเถียงกันหน้าดำหน้าแดง บอกตรงๆค่ะ น้องไม่เข้าใจพ่อสามีเลย ทำไมพ่อสามีถึงมาเดือดร้อนด้วย จะว่าพี่โอมฝากให้พ่อดูแลน้อง มันก็ไม่ถูกหรอกค่ะ จะมาสั่งมาบังคับให้น้องอยู่ในกรอบมันเกินไปจริงๆ น้องถามไปแบบนั้น พ่อชะงักไปค่ะ ก่อนพ่อจะบอกว่า ถ้ามันเหงามาก ให้พ่อแก้เหงาให้เอาไหม เอาละสิคะ งานนี้น้องไปไม่เป็น ก็พ่อเพิ่มน่ะ แก่เสียเมื่อไหร่กันล่ะคะ แถมหน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย บอกตรงๆนะคะ ว่าน้องเคยแอบมองพ่อสามีอยู่บ่อยๆ ก็แค่แอบมองนะคะ ไม่นึกเลยว่าพ่อสามีของน้องจะคิดกับน้องแบบนี้ เมื่อพ่อสามีเสนอมา จะรออะไรล่ะคะ น้องก็สนองไป น้องอยากจะประชดพ่อสามีด้วย ในเมื่อไม่ให้น้องไปหาความสุขข้างนอก เขาก็ต้องรับผิดชอบ น้องไม่รู้สึกผิดนะคะ เพราะว่าเขาเองก็ไม่ใช่พ่อของพี่โอมแท้ๆ น้องก็อยากลองเหมือนกัน พอลองแล้วเป็นไงนั่นล่ะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่า พี่โอมชิดซ้าย ทุกวันนี้น้องไม่ออกไปเที่ยวหาเศษหาเลยข้างนอกอีกเลย พ่อสามีของน้องก็มาดูแลน้องถึงบ้าน แถมยังมารับส่งน้องไปหาพี่โอมอีกต่างหาก คราวนี้ไม่มีใครไปฟ้องสามีหนูถึงในคุกหรอกค่ะ น้องเองก็ไม่ได้เปิดปากบอก ไม่คิดว่าจะให้สามีรู้ด้วย เพราะกว่าสามีน้องจะพ้นโทษ ไม่ใช่ใครน่าจะลาโลกไปแล้ว แต่ตอนนี้หนูมีความสุขกับพ่อสามีไปก่อนนะคะ ก็พ่อสามีของหนูน่ะ ลีลาชั้นยอดเลยค่ะ เขาเก่งทุกอย่าง ทั้งยิมนาสติก ทั้งยกน้ำหนัก น้องติดจนไปไหนไม่รอดแล้วจริงๆค่ะ จบแล้วนะคะ เรื่องของน้องไม่รู้จะสนุกเหมือนเรื่องของคนอื่นหรือเปล่า ถ้าพี่ๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องสนุกเรื่องสนุกต่อไปนะคะ